สวัสดีค่ะ บีมาแล้วจ้า วันนี้ก็เป็นวันหยุดของบริษัทนะคะ แต่สำหรับเราก็เป็นวันทำงานเหมือนเดิมค่ะ ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ไม่ทำเลยได้นอนจ้ายอกยอกหลังจากที่พนักงานทำงานติดต่อกันมาหลายวัน ก็เลยปล่อยให้เป็นช่วงวันหยุดค่ะ ส่วนครอบครัวเราค่ะก็จะมาเคลียร์งานที่เหลือให้เสร็จนะคะ ก่อนกำหนดส่งวันจันทร์ค่ะ อ๋อ ลืมบอกไปวันนี้วันอาทิตย์นะคะ พอหลังเลิกงานวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนป๊าป๊าก็เลยชวนมากินโอโคโนมิยากิค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นร้านแบบใกล้บ้านนะคะ ก็ไม่ใกล้มากนะ ประมาณแบบขับรถมาเกือบ ยี่สิบ กิโลเลยค่ะ ร้านตรงนี้นะคะก็เปิดนานแล้วนะคะ แล้วก็ป๊าป๊ากับชิโนจังนะคะ ก็มาเมื่อประมาณแบบ เจ็ดแปด ปีที่แล้วอ่ะ ทุกคนก็คือนานมากแล้วนะ ส่วนบีนะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าจะมาอยู่ที่ญี่ปุ่น สามสี่ ปีนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยมาเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันแรก ร้านที่นี่ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ทุกคนก็คือจะสั่งได้ไม่อั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบถ้วยมาแบบนี้ให้ให้หลายอย่างมากเลยนะคะ ก็จะมีแบบหลายเมนูเลย ก็จะแบบมีใส่ผัก แล้วก็มีแค่ผักนะคะ แล้วก็มันจะเป็นไส้หมู ไส้ไก่ ไส้เนื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีไส้ไข่ปลาด้วยค่ะ ตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ บุฟเฟ่ที่นี่นะคะ ทุกคนก็จะราคาประมาณหนึ่ง สองพัน เยนหรือ สองพัน นิดๆประมาณนี้นะคะ ทุกคนหรือว่าประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยเนาะ ส่วนเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะคะ ทุกคนก็จะรวมในเซตเลยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแอลกอฮอล์นะคะ เราก็สั่งแยก มานั่งโต๊ะนี้โต๊ะแรกนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าเครื่องไม่ร้อนนะคะ ทุกคนนั่งรอไปสักพักอะก็คือไม่ร้อนสักทีนะคะ จนได้ขอพนักงานบอกว่าถ้าไม่ร้อนขนาดเนี้ยบุฟเฟ่สองชั่วโมงของฉันนะคะ ก็คงไม่ได้กินง่าย เพราะว่ามันไม่ร้อนสักทีค่ะ ทุกคนก็เลยต้องเปลี่ยนโต๊ะนะคะ
それでいい。
お水。
痛いよ。
ちょっとじゃあ上からちょっと。
さあ。
食べて、シジ。
豆豆豆。ないない。
ソースあったでしょね。これは。塩でしょ。うん。
ลืมบอกไปนะคะ ทุกคนนอกจากโอโคโนมิยากินะคะ ก็จะมีผัดแบบยักโซบะด้วยนะ เอ้ยยากิโซบะนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนผัดเส้นอะไรเงี้ยเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีหลายเมนูมากเลยนะคะ ในนั้นนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบไข่ปลาด้วย แล้วก็ไข่ปลาแซลมอนนะคะ ก็จะมีแบบนี้ด้วยเขาเรียกอะไรจำไม่ได้